แล้วผมก็กลับเข้ามาที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับพอมาถึงปุ๊บเสียงประทัดเนี่ยดังสนั่นมากๆนะครับผมก็เดินฝ่าผู้คนนะครับบริเวณสะพานนวรัตน์ท้องฟ้าเนี่ยสว่างไสวนะครับแต่ไม่ได้สว่างไสวด้วยดวงดาวนะครับสว่างไสวด้วยโคมลอยครับชาวไทยชาวต่างชาตินะครับจุดโคมลอยให้ลอยบนฟ้าและบางคนนะครับก็ลอยกระทงนะครับหนึ่งปีในการขอขมาแม่น้ำนะครับนี่คือประเพณียี่เป็งที่เชียงใหม่ซึ่งผมเชื่อนะครับว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและคนต่างชาติครับ ยี่เป็งเป็นประเพณีของชาวล้านนาไทยครับที่สืบทอดกันมาหลายยุคหลายสมัยโดยจะจัดขึ้นมาในวันเพ็ญเดือนสองของชาวล้านนาซึ่งตรงกับเดือนสิบสองของไทยแหละครับและในช่วงยี่เป็งชาวบ้านก็จะจัดบูชาประทีปโคมไฟประดับตกแต่งไว้ตามบ้านเรือนและยังมีการขึ้นถวายดอกไม้ธูปเทียนเพื่อเป็นพุทธบูชาแด่คุณพระศรีรัตนตรัยด้วยล่ะครับ หลังจากเดินเบียดผู้คนนะฮะสองฝั่งแม่น้ำปิงข้ามสะพานนวรัตน์มาผมก็เห็นพุทธสถานครับเห็นใครหลายคนนะครับมีดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ประทีปครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันลอยกระทงหรือประเพณียี่เป็งก็จะมาไหว้พระนะครับแล้วก็พระท่านนี้ก็คือนักบวชคู่บุญของตัวเมืองเชียงใหม่นะครับพระสิริมังคลาจารย์ผมว่าไหนๆก็มาที่นี่แล้วไปสักการะพระสิริมังคลาจารย์ที่พุทธสถานเชียงใหม่นะครับ พระสิริมังคลาจารย์หรือที่รับการกล่าวขานว่าท่านเป็นจอมปราชญ์แห่งล้านนานะครับซึ่งท่านเป็นพระสงฆ์ผู้ทรงภูมิปัญญาเผยแพร่พุทธศาสนาสู่อาณาจักรข้างเคียงจนเป็นที่รู้จักและก็ยอมรับและในช่วงนี้เองเป็นยุคทองของพุทธศาสนาและยุคทองของวรรณกรรมพุทธศาสนาของอาณาจักรล้านนาครับ แล้วก็เดินจากสะพานนวรัตน์นะฮะมาถึงสะพานเหล็กที่นี่ยังมีผู้คนปล่อยโคมลอยกันอยู่นะครับความเชื่อล้านนาโบราณก็บอกว่าสมัยก่อนใครเจ็บป่วยนะครับก็จะปล่อยโคมลอยเพื่อบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีครับและการปลดปล่อยโคมลอยก็กลายเป็นประเพณีอยู่คู่กับยี่เป็งยี่หมายถึงสองนะครับเป็งคือคือพระจันทร์เต็มดวงและนี่คือความน่าสนใจของประเพณีแห่งล้านนาเพราะฉะนั้นมาที่นี่นะฮะถือโอกาสไปลอยกระทงดีกว่าครับแต่ว่าตอนนี้จะเลือกไปลอยกระทงตรงสะพานไหนดี ผมว่าไม่ใช่แค่ผมหรอกนะครับที่รู้สึกถึงความเชื่อและความศรัทธาที่ปนไปด้วยความอ่อนโยนในแบบล้านนาในขณะที่โคมไฟค่อยๆลอยขึ้นสู่บนท้องฟ้าความอิ่มเอมก็ค่อยๆเติมเต็มทุกหัวใจล่ะครับ การเดินทางภายในหนึ่งวันผมวันนี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่เช้าจากลำพูนจนถึงดึกเลยที่เชียงใหม่ผมได้เรียนรู้อะไรหลากหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการรักษาประเพณีวัฒนธรรมจากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่และยังคงรักษาไว้ได้เป็นอย่างดีนะครับหรือแม้กระทั่งแนวทางของการรักษาพุทธศาสนารวมทั้งเรื่องราวของการอนุรักษ์ธรรมชาติการเที่ยวแบบนี้ผมถือว่านอกเหนือจากเราได้ไหว้พระทำบุญแล้วนะครับผมยังถือว่าเราได้มีความสุขในการเรียนรู้เรื่องราวของวัฒนธรรมและก็ธรรมชาติไปได้ด้วยวันนี้ร้อยแปดเส้นทางบุญหมดเวลาลงแล้วครับพบกันใหม่เสาร์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ